อะไรนะคุณบอกว่า 4-1 ไม่เท่ากัน
ใช่ครับ 4-1 เราไม่เท่ากันนะครับ
ยังไงยังไง
ก็
<laughs>
ไม่เอาไม่พูดครับ เพราะว่า บอกแค่นี้ก็พอว่าตอนนี้ทีมผมถึงจะตกต่ำแต่ก็ไม่ตกรอบนะครับ
ครับ อยู่กับรายการ
มันต่อ
กูต้องลองนะครับ
นะครับ ก็ใน part นี้ก็ขอคุยเรื่องแมนยูนิดนึง
ครับผม
นะ นานๆจะได้มีความสุขกับเขาสักที ขอแชร์ความสุข กันหน่อยละกันนะครับ
ครับเป็น Happy Friday นะครับเพราะว่าเตะเช้าวันศุกร์พอดี
นั่นแหละครับ เช้าที่แบบไม่ง่วงเลย มันจะอะไรสดใสอะไรขนาดนี้
ครับ
อะไรมันจะเป็นใจขนาดนี้
เกมแห่ง จุดโทษ และลูกรัก
นะครับเฮ้ยจุดโทษอ่ะมันยิงยากนะไม่ได้ยิงง่ายๆนะ
หรือผมเข้าใจแต่ว่าโอกาสเข้ามันก็ยังเยอะกว่านะ
มันไม่ได้ยิงเข้ากันง่ายๆนะครับ
อืม
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูด
ไม่ ไม่ไม่เอา
ไม่พูด <laughs> เอามาดูในเกมจริงกันดีกว่าครับแมนยูครับเปิดบ้านเจอกับโซเซียดัดในบอลยูโรปาลีก
อืม
ซึ่งในตอน แรกก่อนเกมอ่ะที่เราคุยกัน part ที่แล้วอ่ะ
ใช่
ที่ผมก็จะบอกว่าแมนยูมันเริ่มมาถูกทางแล้ว แล้วมันเริ่มแบบว่า รู้ว่าใครเล่นยังไงและจะจัดตัวยังไง
อืม
ซึ่งผมก็เชียร์อยู่ว่าให้ drop ดาโลบ้างเถอะ แล้วลองเอามัดลาอุยไปเล่นแบ็คอย่างเงี้ยเพราะยังไงก็ได้ดอกูกลับมาแล้ว
ครับ
แต่ก็นั่นแหละครับมันไม่เกิดขึ้น
ครับแล้วมันดีสำหรับท่านนี้ด้วยครับ
และนัดนี้คิดดู
ครับ
ขนาดดาโลยังยิงได้อะครับ
เฮ้ย
แมนยูแม่งดีขึ้นขนาดไหน
มันมีแผนใหม่เปล่าคุณลองแจกแจงหน่อยสิ
นะครับในนัดนี้ผมก็ ชื่นชมในการวางแผนของอโมริมอีกแหละ ว่าเขามีการ มันไม่ได้เพียงแค่แผนนะเขาไปปรับนักเตะแต่ละตัวให้มันค่อยๆดีขึ้นในแต่ละตำแหน่ง
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือฮอยลุนแม้จะยังไม่มีประตูแต่ก็มีแอสซิสต์แล้วนะ
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นอนาคตที่ดีว่ะเป็นกำลังใจที่ดี
ครับ
นะครับ11ผู้เล่นตัวจริงประตูก็เป็นโอนาน่านะครับกองหลังตอนนี้ก็เจ็บกันระนาวเลย
อืม
ยังคงใช้มัตไทเดลิก
อืม
แล้วก็ลินเดเลฟก็รู้สึกว่าไม่ฟิตนะครับก็เป็น หน้าที่ของกองหลังตัวใหม่เลยครับเอเดนเฮเวน
ครับผม
ซึ่งซื้อมาจากอาร์เซนอล
ครับนัดนี้เล่น
เรียกได้ว่า คุ้มค่าจริงๆ
ครับฉายแววเลย
นะ ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นมาร์ลาอุยซึ่งเข้าใจแหละว่าแผงหลังตัวเนี้ยมันเจ็บ
อืม
นะลินเดเลฟไม่ได้แม็กไกวไม่มี มาลาอุยก็ต้องยืนตรงนั้นก่อนแล้วด้วยพอมาลาอุยยืนตรงนี้แหละดาโลก็ยังคงมีประโยชน์
อืม
แล้วพอได้ แพทริกดอกูที่ไม่ได้มีโทษแบนเกี่ยวกับเกมในยูโรป้าก็ได้ลงทำหน้าที่ทางด้านซ้ายก็เป็นดาโลครับ ยังมีบทบาทและหน้าที่ทางด้านขวาแทน
อืม
กองกลางก็จะเป็นบรูโน่แฟร์นันด์กับคาเซมิโร่
ครับ
นะครับแล้วก็3ประสานในแดนหน้าต่ำอย่างเซ็กเซ่แล้วก็ ปีกความเร็วสูงอย่าง กานาโชและหน้าเป้าอย่างฮอยลุน
ครับผม
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยพอผมดูผมรู้สึกว่า เขามีบทบาทหน้าที่ที่อโมริมเนี่ยปรับมาให้เข้ากับระบบ 352 นะ
อืม
ได้ดีมากๆเพราะว่าบางทีก็ปล่อยหน้าตัวเดียวบางทีก็ ใช้ หน้าคู่นะครับ
ครับ
คราวนี้ ผมก็บอกจริงๆนะว่าผมไม่รู้จะชมใครก่อนดี
เอาคุณชอบใครมากที่สุดกัปตันเหรอ
อันนี้เขามาตรฐานของเขาอยู่แล้วความมั่นใจของเขาอยู่แล้ว ถ้าชอบใครที่สุดผมมองรู้สึกว่าผมจะชอบเซ็กเซ่
อืม
มันทำให้ผมนึกถึงเบอร์บาตอฟ
ครับ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังทันเบอร์บาตอฟหรือเปล่า
ครับ
แต่นี่คือตำนาน บทหนึ่งเหมือนกันว่าในตอนที่แมนยูซื้อเบอร์บาตอฟมาตอนแรกๆผมรู้สึกว่า เบอร์บาตอฟอะแมนยูไม่ควรซื้อมา
อืม
อาจจะให้พูดถึงย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งเบอร์บาตอฟไม่ควรซื้อมาเพราะมันเป็นผู้เล่นสเปอร์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยวิ่ง
อืม
จะแบบ มันด้วยความที่หน้าแมนยูตอนนั้นที่ผมดูคาร์ลอสเตเวสลูนี่
อืม
พวกนี้คือวิ่งคือแบบ เขาเรียกว่าอะไร
สายพลังงานอืม
ไล่กดแล้วแบบซื้อเบอร์บาตอฟมา
เบอร์บาตอฟเป็นสายเทคนิค อืม
ตอนนั้นผมก็รู้สึกแม่งไม่เข้าแต่พอแบบได้ดูผลงานได้ดูแบบ เล่นมันคือคลาสอ่ะมันคือการเล่นบอลที่แบบต้องมีในแดนหน้าต้องใช้สมอง
อืม ใช่
แล้วอีกอันหนึ่งที่เหมือนกันเลยก็คือการดูดบอลลงพื้นคือแบบโอ้โหเนียนตาดูดบอลลงพื้นไปกับบอลได้ดี
ฮะ
คือแบบผมเห็นเซ็กเซ่แล้วผมนึกถึงเบอร์บาตอฟจริงๆแต่จุดที่อาจจะขาดหายไปก็คือการจบสกอร์
อืม ครับ
นะครับก็อโมริมเนี่ยก็พยายามปรับผู้เล่นแต่ละตัวแหละ ผมพูดในจุดที่เขาปรับแล้วกันที่ผมรู้สึกได้แล้วกันผมไม่รู้เขาปรับจริงไหมแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยตอบสนองกับแผนเขาแบบดีมากๆเลยอย่าง ถ้าไล่มาจากเซ็กเซ่เนี่ย
อืม
โอเคจบสกอร์ไม่ได้แต่ว่า เอาบอลลงได้ดีพลิกบอลไปได้จ่ายบอลให้เพื่อน
อืม
นัดนี้ก็ยังคงทำได้ดีตามมาตรฐานเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็มากานาโชนี่คือผมรู้สึกว่าขาดไม่ได้ นี่คือ ตัว speed ที่มันต้องมีเอาไว้ข่มขู่กองหลัง
เขาคือ missile
ใช่เอาไว้แบบจรวดทางเรียบเลย
อืม
นะครับเอาขึ้นไปมีโอกาสยิงได้ยิงส่งได้ส่ง
อืม
อยากทำอะไรทำ ขึ้นไปตรงนั้น แล้วก็
เหมือน เหมือนกับว่าช่วงหลังๆพออามูริมเริ่มตามใจเขาแล้วเขาเป็นตัวของตัวเองสูงมากเลยนะ
ใช่ครับ
รู้สึกเขาเล่นแบบไม่ค่อยกดดัน อืม
นะครับก็ปรับกานาโชหลังจากก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องดราม่ากันแต่ตอนนี้คือแบบ
อืม
ไปทางเดียวกัน
คุยกันรู้เรื่องละ
ใช่ครับ
เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แล้วก็มารัดมุทฮอยลุนแม้ว่าในเกมนี้จะไม่มีสกอร์แต่ก็มีโอกาสยิงเกือบเป็นประตูกูลุ้นให้ทั้งจังหวะยิงถากเสาหรือแม้แต่ ตอนที่แบบ ได้จุดโทษนะ
อืม
อยากให้บอลแม่งกระดอนไหลเข้าไปแล้วแบบไม่ต้องจุดโทษเอาเป็นประตูฮอยลุน แต่
จะได้เรียกความมั่นใจแต่อืม
นะแล้วก็อีกอันหนึ่ง2จุดโทษนะแอบคิดนะเฮ้ยเรียกความมั่นใจไหมแต่ว่าเกมด้วยความกดดันอ่ะ
อืม อืม
มันก็ต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนก็เลยแบบโอเค บางทีบูโน่ยิงก็แหละก็ชัวร์
อืม
เอาความชัวร์ไว้ นะครับ
ผมขอถามคุณก่อนเลยแล้วกัน เริ่มมา10 นาทีแรกแล้วเดอริกเสียจุดโทษเนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างช่วงนั้น
ผมอยากบอกปกติฮะ
<laughs> ชินแล้วใช่ไหม
สิละปกติครับแมนยู ถ้ามาพูดถึงตรงนี้คือช่วงแรกๆแม่งก็จะสลึมสลือมันก็จะไม่ค่อยตื่นนะมันจะต้องเล่นแบบเอื่อยๆยังไม่มีสติไม่มีอะไรเงี้ยมันต้องโดนซะก่อนแล้วมันเป็นเรื่องปกติ
อืม อ่า อืม
เป็นเรื่องปกติที่โดนนำก่อนและไอ้ปกติที่โดนนำก่อนคือแม่งมันจะต้องมาฟรีคิกบ้างเตะมุมบ้างและจุดโทษตามสูตรเดะ
อืม
และแม่งค่อยตื่น
ตอนแรกผมนึกว่า เดอริกอะโดนทำฟาวล์ <laughs> ที่ไหนได้ไปฟาวล์ครับ
ไอคนพากย์ยังบอกเลยว่าเฮ้ยเดลิกโดนทำฟาวล์แล้วก็ น่าจะเป็นลูกล้ำหน้า
อืม
สักพักไอ้เหี้ย VAR มาชิปหาย
จับเลย
กูว่าแล้วเอาจนได้
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ ที่ผมรู้สึกได้ก็คือว่า แมนยูอ่ะโดนก่อนเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ตามสคริปต์
ใช่
แต่สำหรับผมอะผมมาชินแล้วกับการเห็นเดลิกทำเสียจุดโทษตั้งแต่ยูเวนตุส
<laughs>
บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทีมของคุณ ดังนั้น ด้วยประสิทธิภาพของกองหลังของเขาซึ่งถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะแต่บางครั้งอาจจะต้องแลกด้วยจังหวะแบบนี้
ก็
สำหรับเดลิกนะ
นั่นแหละครับจังหวะเขาเรียกว่ามันใส่เขาก็ ต้องใส่แหละ
อืม แต่หลังจากนั้นรู้สึกเหมือนกับว่า มัน <laughs> เป็นเกมที่อีลุงตุงนางดีนะ
แต่แมนยูตื่นนะ
นะฮะต้องโดนก่อนถึงจะตื่นแต่ตื่นแล้วก็คือตื่นเลย
ใช่ครับซึ่งไอตอนที่แบบโดนนำเนี่ยผมอยากจะบอกก่อนว่าผมเนี่ย จะสงบเสงี่ยมเจียมตัวเวลาดูบอลนิดหนึ่งก็คือว่า ผมจะมองว่าทีมผมในช่วงตกต่ำเนี่ย
อืม
แล้วก็ น่าจะตกรอบด้วยนะ คือทำใจไว้เลยว่ามันไม่น่าไปรอดนะ น่าจะตกรอบด้วยแบบทีมจากสเปนแพ้ทางอะไรเงี้ย
เอ้ย
คิดใน แง่ร้ายไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาแล้ว เอาแล้วไวแล้วนะ
อ่ะฮะ
แต่คราวนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โห เกมมันเปลี่ยนครับคราวนี้ย้อนกลับมาครับในจุดเด่น ของแต่ละคนเลยแล้วกัน เมื่อกี้ในแดนหน้าไปแล้วในแดนกลางจุดที่ปรับแล้วคาเซมิโร่ใน
อืม
2-3 นัดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือแม่งเขาเล่นดีขึ้น
อืม อืม
สิ่งที่อโมริมปรับคือคาเซมิโร่ด้วยความที่แบบ มันอาจจะมี2ประเด็นคือ1ก็คือบอลสเปน
อืมซึ่ง
อาจจะไม่ใช่แบบบีบไล่อะไรเงี้ยช้ากว่าทำให้คาเซมิโร่มีพื้นที่ในการเล่น
บีบ แล้วถ้าเกิดเราจำกันได้ก่อนที่เขาจะมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือเขาก็อยู่กับเรอัลมาดริด เขาเคยผ่านทีมสเปนมาแล้ว
ประสบการณ์จากบอลสเปนของเขามีอีกจุดหนึ่งก็คือว่าเขาใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการวางบอลยาว
อืม
เป็นเหมือนเกมที่เล่นกับอาเซนอลคือไม่ต้องทำหน้าที่อะไรได้ปุ๊บหาโอกาสแล้วก็วางบอล
ครับ
แล้วตัวบูโน่ก็จะไปเล่นสูงขึ้นไป
อืม
จะสังเกตได้จากลูกแรกอะวางให้บูโน่แล้วเปิดเข้ามาก่อนที่จะ ปัดแล้ว เราได้จุดโทษอะ
อืม
คือแบบนั้นในเกมเมื่อคืนเยอะมากและดีมาก
อืม
มันจะโยนให้อยู่ 3-4 คนก็คือ บูโน่
อืม
กานาโชแล้วก็ดอกู
ครับผม
นะครับนี่คือจุดที่แบบ นี่แหละประโยชน์ของคาเซมิโร่เล่นแค่นี้พอได้บอลแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุก
อืม
direct แบบโยนไปแค่นั้นไป ทำได้แล้วไม่ต้องมาเคาะต่อหลังให้เสียเวลา
ใช่ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมบอลเดินทางช้าใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันก็คือเริ่มเร็วขึ้นแล้ว
ใช่คือแบบอ่ะตั้งแต่ จะดีขึ้นอาจจะตั้งแต่เสมอเอเวอร์ตันมั้ง
อืม
เสมอเอเวอร์ตันอาจจะคลุกคลิกหน่อยกับตอนเสมอฟูแล่ม
อืม
แล้วก็เริ่มดีขึ้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นตอนเสมออาเซนอลแล้วก็เสมอโซเซดัด
ครับ
นะ
โดยเฉพาะทีมกูจะเก่งเป็นพิเศษ
<laughs> มันฟอร์มเริ่มมานะครับบูโน่ไม่ต้องมีอะไรพูดถึงชายคนนี้แล้วเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของยูไนเต็ดแล้ว
อืม
แม้ว่ารอยคีนจะออกมาบอกว่า เป็นกัปตันที่แบบ ไม่ค่อยเหมาะสมอะไรเงี้ย
อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะผมว่าเขาคือที่สุดของแมนยูณตอนนี้
ผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าในมันต้องบอกว่าในตอนรอยคีนเป็นกัปตันอะ
ครับ
นักเตะอุดมไปด้วยคนที่เก่ง
อืม
ทุกตัวไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบต้องมาแบกกันทุกตัวคือแบบ เก่ง
อ่ะฮะ
แต่ในบูโน่คือมันต้องแบกด้วยอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น passion ของมันจึงต่างกัน
ความ อืม แต่ผมอะอยากจะบอกเลยนะ คายฮาแวร์ต มึงช่วยดูไฮไลท์จุดโทษที่บูโน่ยิงเมื่อคืนด้วยนะว่าเขายิงกันยังไงไอสัตว์ฮาแวตกูแม่งยิงแม่งไม่เคยจะเข้าได้อย่างนี้เลยอะแล้วแบบยิงสไตล์เดียวกับบูโน่เลยนะแต่แบบไม่เข้าอะแต่บูโน่แม่งยิงเข้าอะ
อืม
เออทั้งแต่บูโน่ยิงเรื่องน้ำหนักทิศทางทุกอย่างเป๊ะแต่ฮาแวตมันเหมือนแบบ ไม่รู้อะเหมือนมันดวงไม่ดีหรือมันมั่นใจว่ากูยิงเบาๆก็เข้าก็ไม่รู้สุดท้ายแม่งก็โดนปัดโดนเซฟหรือไม่ก็ยิงออกไปเองอะ
อืม
เออ
ใช่ครับฮาแวร์ตก็ผมก็นึกภาพออกเหมือนกันครับถ้ายิงแรงแม่งถักเสาออก
ใช่
แต่ถ้ายิงเบาคือโกคือแบบยังไม่ต้องเสียจังหวะก็คือพุ่งทัน
ดูงานหน่อยนะ
อืม
ส่วนอีกทีมนึงก็ดูงานหน่อยนะ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวไม่ได้บอกนะทีมไหนทีมผมนี่แหละดูงานทีมหนึ่งแน่ๆ
ผมบอกแล้วจุดโทษใครเขายิงกันง่าย
เฮ้ย ดูลูกที่บูโน่ยิงแต่ละลูกดิแต่ว่า
ๆเออ
เอาจริงๆนะผมชอบลูก open play ที่เขายิงอ่ะ
อืม
สวนเข้าไปสวยมากเลยลูกสามของเขาอ่ะ
ใช่ ใช่ครับเป็น
จังหวะมันเป๊ะเลยอ่ะ
อืมอันนั้นต้องชมกานาโชเนี่ยเปลี่ยนมาเห็นไหมมันเปลี่ยนจากรับเป็นรุกแล้วพาลากมาแล้วจ่ายฉลาด
อืม อืม
แล้วคนยิงก็จบสกอร์ได้แบบโอ้โหกูอยากเห็นแมนยูเล่นแบบนี้มานานแล้ว
จริง
มันไม่ใช่แบบเล่นแล้วอุดอู้ด
ๆเออ จริงๆเนี่ยไอ้แมนยูยิงแบบเนี้ยคือแมนยูในความทรงจำสมัยผมเด็กๆอ่ะ
เออ
<laughs> ผมก็รู้สึกมันหายไปนานนะภาพคุ้นตาภาพเนี้ย
ใช่ครับต่อไปครับอยากจะชมต่ออีกก็คือดอกู
อืม
ไอ้เหี้ยแบบ เนี่ยคือแบบไม่รู้จะสรรหาอะไรมาคือมึงดีมากอ่ะจะรับจะลุก
อืม
คือรวดเร็วมี ส่วนกับเกมสุดๆไม่ว่าจะเป็นจะได้จังหวะจุดโทษก็มาจากเขาจังหวะใบแดงก็มาจากเขา
ใช่
เนี่ยในการทำเกมลุกมีประโยชน์กับทีมสุดๆอ่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าโอเคถ้าอันนี้เป็นตัวที่อโมริมจิ้มหัวมา
อืม
เหมือนกับเฮฟเว่นเนี่ยเฮ้ยแม่ง เนียนกริบจริงๆแบบ
ครับ
จะบอกว่าอะไรดอกูคือ ยืน จะเรียกว่ายืนซ้ายสบายๆเลยอะแต่เสียดายมั่งใบแดงในพรีเมียร์
อืม อันนั้นต้องไปโทษโอนาน่าครับที่ปั้นเพื่อน <laughs> แต่ว่านัดนี้เหมือนโอนาน่าไม่ได้ปั้นเพื่อนเนาะ
ไม่ฮะ
อืม
นะโอนาน่าไม่ค่อยมีอะไรหรอก
นัดนี้คือแบบบอลมันจะไปชนกันช่วงกลางๆซะมากกว่า
โอนาน่าก็ไปศึกษาอย่างเดียวฮะ รับลูกจุดโทษให้ได้บ้างเถอะไอ้เหี้ย
อ่า
มึงพุ่งคนละทางตลอดเลยตั้งแต่คุณดูมาเนี่ย
เอ้า <laughs> ก็บอกแล้วจุดโทษมันยิงง่าย
โอ้ย นะผมอยากให้โอนาน่าแบบพุ่งถูกบ้าง
<laughs> อืม
นะครับก็ ดอกกูนะครับต่อไปลูกรักเล่นดีก็ต้องชมพูดถึงนิดนึง
ลูกโร
นะครับดาโลนะไม่มีใครเปลี่ยนเขาออกได้เขาเป็นผู้ที่รักษาสมรรถภาพความฟิตและก็เข้าใจเทคนิค
อ๋อ
ดีที่สุดในยูไนเต็ดละ
อ่าเขาเข้าใจอาโมริมมากที่สุดละ
นะครับนัดนี้ก็มีประตู
อืม นะ
คือคุณต้องดูเข้าใจขนาดไหนแม่งแบ็คไปอยู่ตรงกลางกรอบเขตโทษอ่ะ
เออ
<laughs> แล้วแบบ ไอ้ที่ชมปิดทองหลังพระจริงๆคือฮอยลุนโอ้โหแม่งพลิกจังหวะนั้นกูว้าวแล้วนะ
อ่า
แล้วปาดเข้ามาคือแบบโอ้โห ลูกเก่งดาโล่เลยแม่งชอบยิงแสกหน้า
อืม
คือมันจะมีอยู่2มิติ
อืม
ยิงแสกหน้าเข้าประตูกับยิงนู่นเลย
เบิร์ดเบิร์ด
ดาวอังคาร
อ่า แต่จังหวะ
<laughs> ไปนู่นเลยมึงยิง
แต่จังหวะตอนที่เขายิงได้เมื่อคืนเหมือน ไม่มีผู้เล่นขวางทางเขาด้วยทุกอย่างมันก็เลยทำให้เขาควบคุมได้แบบเป๊ะที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็สวยเลย
ใช่ วางอะไรคือ perfect หมด
ใช่แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจทีมคุณอยู่นะทำไมมันชอบมาเร่งตอนจบช่วงนี้เหี้ยแบบ87 88ต่อเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเรื่องปกติครับมันจะรู้สึกว่ามี energy มากช่วง10นาทีสุดท้าย
เอออะไรช่วง70 80นาทีก็ปล่อยให้แบบ แฟนปีศาจแดงนั่งลุ้นเยี่ยวบิดกันอยู่
มันก็เคาะเคาะทำจังหวะไปแล้วมั้งอะไรเงี้ย
อืม
มันก็มีแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบ รับลุกเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นแต่ดาโลก็จะมีอยู่อันหนึ่งฮะไอ้ที่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าไปบังบอลให้ออกแล้วโดนลักบอลจนคาเซมิโร่ต้องมาคอยเสียบ
แล้ว อ่า
จังหวะนั้นที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมอโมริมครับ
ครับ
ปาขวดน้ำ <laughs> โอ้โห
อ๋อโมโห
คือดีว่าโมโหจังหวะอาจจะเป็นลูกทีมตัวเองไง
อืม
ถ้าโมโหแบบจังหวะโดนทำฟาวล์หรืออะไรอ่ะผมว่ามีโดนใบเหลืองใบแดงแล้วแหละ
ครับ
แต่แบบจังหวะแบบโอ้โห ผมทำให้รู้สึกว่าอโมริมก็มีน้ำโหเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยผมมองว่าเขาอะคือผู้จัดการที่ดีที่สุดของแมนยูนะตอนนี้นะที่แมนยูสามารถเอามาร่วมงานได้อะ อืม
ก็ผมก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าอโมริมเนี่ย character ในความเป็นยูไนเต็ดเขาก็ค่อยๆมา
อืม
จากการที่เขาปรับนักเตะแต่ละตัวนี่แหละ
นักเตะถ้าฟังเขาอะก็ผมคิดว่าทุกอย่างก็จะไปได้ดี
ใช่ผมรู้สึกว่า
อืมส่วน
เพราะฟังเพราะเชื่อใจเขาเนี่ยแหละ
อืมส่วนคนที่ไม่ฟังก็อย่างที่ผมบอกอะเตะออกจากทีมให้หมดอืม
นะแต่หลายๆคนก็ได้ดีอยู่
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวรอดูในช่วงฤดูกาลหน้าเต็มๆนะครับกองหลังเฮฟเว่น
ครับ อืม
มันอาจจะ ในเกมอาจจะมีแบบออกบอลพลาดหรืออะไรบ้างแต่ก็เข้าใจมันยังแบบ
อืม ยังใหม่อยู่
มันยังใหม่อยู่แต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคแล้ว ก็อีกอันนึงที่แมนยูเล่นได้ดีผมมองว่าโซเซดัดในปีนี้
อืม
มันก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับโซเซดัดยุคน่าจะเจอในยุคเทนฮากอะ
อ่า
ในปีนี้ก็รู้สึกว่าโอเคโซเซียดาดไม่แข็งมาก
เหมือนกองหน้าเขาจะฟอร์ม drop ลงปะโอยันซาบายปะ
ใช่
อืม ซาบาวไม่ใช่สบาย <laughs> สบายอะทีมคุณ
แต่เมื่อคืนก็เล่นกูซะแม่ง
<laughs> เกือบเหมือนกันนะ
ผมว่าแม่งเหลี่ยมมันดีนะมันแบบ
อืม
เจ็บโดนทำฟาวล์แต่แม่งก็ซัดจุดโทษได้
ครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ จะเรียกว่าทางฝั่ง เขาเนี่ยอย่างคูโบะ
อืม
ก็โดนมาลาอุยเอาไปเก็บเรียบร้อย
อืม
นะครับอีกคนหนึ่งไม่ชมไม่ได้มาลาอุย
ครับ
ซึ่ง พอมันทำให้ทางฝั่งเขาเรียกว่าอะไรฝั่งคูโบะเล่นไม่ออกแล้วเนี่ยมาลาอุยก็เติมแล้วมันจะเติมหนักขึ้นตอนที่มันเหลือผู้เล่น10ตัว
อืม
นะครับสุดท้ายครับผมก็อยากจะบอกว่าอาร์เนส สล็อตได้พูดไว้ว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นทีมที่โชคดีครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ทำงานหนัก
ครับผม
เพราะฉะนั้น ความโชคดีจะเข้าข้างทีมที่ทำงานหนักครับ
ครับผม
เมื่อคืนแมนยูได้2จุดโทษ
ครับ
ได้1ใบแดง
ครับ
นะครับก็แล้วก็ได้ประตู ในช่วงท้ายเกม
อืม
เรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญใครดูจบนี่ก็คือ คุ้มค่ากับการดูจริงๆ
ครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าการเข้ารอบยูโรป้าเนี่ยมันทำให้ความฮึกเหิมของแมนยูอะเพิ่มขึ้นแน่นอน แล้วก็ความมั่นใจในการเล่นบอลพรีเมียร์ลีกก็จะดีขึ้นด้วย
ก็
อีกอย่างหนึ่งก็คือพรีเมียร์ลีกอ่ะยังไงคุณก็ ไปไปแบบสบายๆได้ก็น่าจะเป็นการทดลองแผนใหม่ๆของอามูริม
ใช่ครับก็
อืม
ดู relax ขึ้นเพราะว่า3ทีมท้ายตารางก็ยังไม่ค่อยสามารถเก็บชัยชนะได้สักเท่าไหร่ก็ยังสบายตัวอยู่
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ เรียกว่ายูโรป้าก็เป็นหนทางเดียวหนทางสุดท้ายที่แมนยูต้องเอาเพราะว่าสภาพทีมแมนยูตอนนี้เรียกว่าถังแตก
อืม
ล่าสุดเซอร์จิมออกมาสัมภาษณ์ก็บอกว่าแมนยูอาจจะ ไม่มีเงินสดใช้ถึงสิ้นปีนี้จะไม่มีเงินสดใช้แล้วเพราะฉะนั้นการ
ฮะ
เข้าไปเล่นใน UEFA Champions League อันเป็นบ่อเงินบ่อทอง
อืม
ในค่าลิขสิทธิ์ที่เป็นน่าจะแพงเป็นมูลค่าที่สุดแล้วเนี่ย
อืม
มันเลยเป็นหนทางเดียวที่แมนยูต้องเอา
ครับ
แต่ผมว่าหนทางมันก็ไม่ได้
โรยด้วยกลีบกุหลาบ
นะผมก็ไม่มั่นใจตรงนั้น
อืม ครับ
นะครับเพราะว่ารอบต่อไปจะเจอคู่อาจจะเจอลียง แล้วถ้าผ่านลียงได้ก็จะเป็นคู่ชนะระหว่าง
อืม
บิลเบากับเรนเจอร์
โอ้ย
ซึ่งถ้าผมมองจริงผมรู้สึกมันไม่หนักมากนะ
แต่ผมว่ามองว่าหนักนะสำหรับบิลเบาอ่ะบิลเบาเก่งนะ
ถ้าบิลเบาก็ได้แต่ว่าเรนเจอร์เคยเจอมาแล้วก็รู้สึกว่าใช้ได้
ครับ
นะครับ
ก็ขอให้ไปเจอสเปอร์นะชิงนะครับ
สเปอร์ตามมานะ
อืมสเปอร์ก็เข้ารอบนะครับ
นะครับ
แล้วคุณมีอะไรเสริมไหม
มีเสริมอีกไหมโอเคก็ในการชื่นชมนักเตะแมนยูก็ หมดแล้วแหละ
อือฮึ
อิ่มเอมใจ
แต่ว่า
นะครับ
ผมอะสงสารแฟนแมนยู เดี๋ยว <laughs> เกมต่อไปก็ 2:30ของ
ตีสอง
เช้าวันจันทร์
ตีสอง
เออ 2:00
ตีสองก็ตีสามอยู่นี่แหละแมนยูเอ้ย
คือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปรับเวลาเป็นหน้าร้อนละแต่ว่า <laughs> น่าจะหลังทีมชาติอะ ยังไงแฟนแมนยูไม่ก็ต้อง <laughs> ขอบตาดำผมอยากให้ท่านผู้ฟังเห็นหน้าคุณทอสปีศาจแดงตอนนี้มากเลย
นะครับ อยากบอกว่าถ้าแมนยูเล่นอย่างเงี้ยผมยอมครับ
เนาะ
ได้
เออคุณต้องรักษาสุขภาพด้วยเออ
นะ อ่ะ นะครับผมก็จะพยายาม save สุขภาพวันอื่น นะครับวันอังคารผมก็ดูบอลนะวันพุธผมก็ดูบอลวันพฤหัสผมก็ดูบอลนะแม้ว่าพวกพี่ๆจะบอกว่าโอ้ยใครเขาดูบอลวันพฤหัสกัน
ช่วง อย่างน้อยโอนาน่าก็ไม่เคยเสียประตูในแชมเปี้ยนลีกนะครับฤดูกาลนี้
อือฮึ
<laughs> ขอโทษขอโทษ <laughs> แซวแซว
เออ
อันนี้ผมดูจากมีมใน Facebook ไง
อืม
เขาแบบเขาบอกเขาอยากรอบ้างอะไรอย่างงี้
นะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ แมนยู นะครับก็หวังว่าในเกมกับวันคืนวันอาทิตย์เวลา 2:00 ครับกับเลสเตอร์
อืม
ทีมหนีตกชั้น ผม
เจออีกแล้วเหรอ
นัดสอง
<laughs> พี่รุด
เจออีกแล้ว นะแมนยู อย่าทำอะไรเขามากเลย
โอ้ย
แต่มึงก็อย่าแพ้นะ
พี่รุดเขามีปัญหาเรื่องจบสกอร์ในแดนหน้าพอจบไม่ได้ก็โดนล่อ ผมก็คิดว่ายังไงเจอแมนยูตอนนี้เบรกไม่อยู่หรอก
ก็ลุ้นกันต่อไปครับไอ้ที่มันเอาไม่อยู่ไม่แน่
อืม
ผมจะชอบยิ้มตอนเกมจบจริงๆแต่ผมจะไม่มั่นใจก่อนเกมจริงๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ ช่วง
นะครับ
70-80 นาทีก็นั่งบิดบิดไปก่อน
นะถ้ารูปเกมมันเหมือนแบบถ้าเปิดก่อนได้มันก็ได้เปรียบแหละ
อืม
แต่ถ้าโดนก่อนก็ เดี๋ยวครึ่งหลัง เราจะเอากันครึ่งหลังนั่นแหละ
ครับ ก็ถ้าเกิด มองในรูปเกมที่จะเจอกับเลสเตอร์ก็คือแผนการเล่นก็น่าจะไม่ต่างจากที่เจอโซซิดัดมากหรือเปล่า
ใช่ครับก็จะมีแค่ดอกูที่ไม่ได้ลงโดนแบนนัดที่3นัดสุดท้ายแล้ว
อืม
ก็อาจจะใช้มาลาฮุยมายืนแบ็คแล้วก็ แต่กองหลังก็ดูต้องดูว่าลินเดเลิฟ ไหวไหมเพราะเหมือนจะมีชื่อเป็นตัวสำรอง
ครับ
แล้วก็มีกองหลังแฮฟเวนอีกคนหนึ่งและมีเดลิกก็ ถือว่าน่าจะทดแทนกันได้แล้วก็เดี๋ยวตอนกองกลาง ก็เหมือนจะได้อูกาเต้กลับมาแล้ว
อืม
เพราะอูกาเต้ก็มีชื่อแต่เมื่อคืนก็ไม่ได้ลง
ครับผม
และ คาเซมิโร่ก็รู้สึกว่าทำงานได้ดีกับบูโน่ในแดนกลางที่เดี๋ยวนี้ขยับมาเป็นกลาง
อืม
ผมใช้อาจจะเรียกว่า3 5-2 แล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่ากลางมันยืนกันแน่นมาก
อืม
บูโน่คือ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรับบอลแล้ว เดี๋ยวนี้แบบเล่นกลางกลางกับคาเซเลยอะแบบ ทำให้คาเซรู้สึกว่าไม่โล่ง
อืม
ก็ถือว่าเข้าแต่ละจุดทุกคนเข้าขาเซ็กเซ่ ลงมารับบอลฮอยลุนห้อยหน้าการอาโช วิ่งดอกูก็ ยืนตำแหน่งยืนพื้นที่ในการเป็นวิงแบ็กได้ดี ส่วนดาโล ก็ดีในระดับของเขา
ครับผม
นะมีดีก็ต้องชม
ครับผม ซึ่งทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทางนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ผมขอกวนตีนทีมคุณหน่อยครับ <laughs> เนื่องจากคุณจะเจอเลสเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างจะ ง่ายกว่าไอ้ทีมที่อยู่ใกล้ๆคุณ เพื่อนบ้านผมนะครับเขาจะเจอฟูแล่มสเปอร์เขาจะเหยียบหัวคุณหรือคุณจะเหยียบหัวเขาครับ
สเปอร์กับฟูแล่มเหรอ
<laughs> ใช่
ไอ้ ยากอะมองยากอะ
ตอนเนี้ยคุณน่ะเป็นคู่แข่งกับเขาโดยตรงเลยนะทั้งในลีกทั้งยูโรปาลีก
อ๋อ
ผมสร้างประเด็น <laughs> มีอะไรฝากบอกถึงคู่แข่งไหมครับ
ฝากบอกถึงคู่แข่ง ผมว่าเขาก็ชนะยากแล้วนะผมตามจริงผมไม่รู้จะฝากอะไรหรอก
นะ
ผมโฟกัสทีมตัวเองดีกว่า
ครับ
นะ เพราะว่าสเปอร์มันไม่น่าจะชนะง่ายๆอยู่แล้วแหละ
ครับผมนึกว่าคุณจะต้องล้างแค้นเขาอะไรอย่างงี้ไง
ไม่ ผมตอนนี้โฟกัสตัวเอง นะครับ
อ่ะ
ก็ไปเจอกันยูโรป้าก็ได้
ครับเจอกันนะชิงนะสเปอร์ยูโรป้าคุณทอปปีศาจแดงฝากบอกมา
<laughs>
อ่ะผมเลิกปั่นละถ้ายังไงก็ผู้ฟังที่เชียร์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าถูกใจกับชัยชนะนัดนี้รบกวนกดไลค์ให้พวกเราเห็นเยอะๆหน่อยนะครับเพราะผมอยากรู้ว่าคนเชียร์แมนยูไนเต็ดที่ฟังพวกเราเยอะขนาดไหน
ครับผม นะครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับว่าใครเป็นเด็กผีบ้าง
ครับ
นะครับหรือ
ส่ง
มี ความรู้สึกอะไรยังไงก็
อ่ะ
ส่งมาคอมเมนต์มากันได้ครับรู้สึกเหมือนกันไหมคิดเหมือนกันไหมเป็นแฟนผีรุ่นเดียวกันไหมหรือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ
ครับ ครับ ส่งอีโมมาก็ได้นะ ครับ
นะครับก็ขอบคุณนะครับผู้ติดตามตอนนี้เราก็59 คนแล้ว
9 คนแล้ว
นะครับ
ครับผม
เป็นแฟนแมนยูกี่คนก็อย่าลืมมาทักทายกันครับโอเคงั้นคลิปผมว่าประมาณนี้แล้วกัน
ครับ ได้ครับก็ รักษาสุขภาพมาด้วยนะครับแฟนแมนยู
ครับผมก็
แล้วเจอกันครับ
ครับแล้วเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ